สวัสดียามแลงครับ แลงนี้ได้หนวดมังกรมาครับ แลงนี้จะผัดหนวดมังกรใส่ลูกชิ้นครับผม ก่อนอื่นก็เอาพริกหอมขาวลงไปผัดก่อนเนาะครับ บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยังเนาะ แลงมาครับ พริกหอมขาวเฮาเริ่มเหลืองดีแล้ว มันก็ใส่ลูกชิ้นเลยครับ เอา บ่ต้องลีลามัน ใส่ไปเลยครับ ใส่น้ำมันหอยไปหน่อย เอาละ ฝาเขียวครับ อันนี้ขาดบ่ได้เด้อ ผงนัวครับ ใส่นักลำนัก ใส่น้อยก็ลำเหมือนกั๋นละครับ น้ำป๋าไปหน่อย เอาละ โอ้ หมออีแบบเป๋งลำละ กำนั้นก็เอาหนวดมังกรเฮาใส่เลยครับ โอ้โห หัวขาวเหมาะขนาดหนวดมังกร เอาละครับ ละไว้นี่สักกำก่อนเนาะ โอ้ ตังนอกก็ลมขนาดครับ บึ้งบึ้งบังบัง โอ้โห ยังคือครับ บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยังเนาะครับ กึ๊ดหยังบ่ออกละ กำนั้นก็ใส่ต้นหอมครับ นี่เพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันและความหอม โอ้ หมออีก็เอาละครับนี่นะ โต หมออีก็ลำละ มาครับ มากิ๋นข้าวน้ำจ๋ำข้าวแลงตวยกั๋นครับผม หนวดมังกร ผัดหนวดมังกรใส่ลูกชิ้นครับ โอ้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามจิมเด้อครับ แล้วปะกั๋นใหม่ครับผม สวัสดีครับ โอ้โห อย่างคึกครับ